เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ โชว์รูมเบนซ์ไพรมัส พัทยาแห่งใหม่ ศูนย์กลางซ่อมสี ตัวถังที่ทันสมัยที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออก เบนซ์ไพรมัส จัดพิธีฉลองเปิดโชว์รูม และศูนย์บริการ Mercedes-Benz สาขาพัทยาเฟสหนึ่งแห่งใหม่ บนถนนสุขุมวิทนาจอมเทียน เดินหน้ายกระดับมาตรฐานใหม่ด้วยศูนย์ซ่อมสีตัวถังที่ใหญ่ และทันสมัยที่สุดในพื้นที่ภาคตะวันออกพร้อมอวดโฉมสองเบนซ์รุ่นใหม่ The New A-Class และ The New จี แอล ซี โดยนายเจรพล รุจิวิพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทไพรมัส ออโต้เฮาส์ จำกัด นายสราวิทย์ ชัยมงคล ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขาย และนายชยธร สุขวิทย์ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริการหลังการขาย ได้ร่วมกันแถลงข้อมูลต่อคณะสื่อมวลชนแขนงต่างๆที่เข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz สาขาพัทยาเฟสหนึ่งด้วยพื้นที่กว่าสามไร่ บนถนนสุขุมวิทนาจอมเทียน รองรับการให้บริการแบบครบวงจร ทั้งด้านการขายและการบริการหลังการขายสำหรับพื้นที่ในเขตพัทยาจังหวัดชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับโชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz สาขาพัทยาเฟสหนึ่งได้จัดสรรพื้นที่เป็นโซนจัดแสดงและจำหน่ายรถยนต์ใหม่ ได้แก่ Mercedes-Benz Z I Mercedes เอ เอ็ม จี และ Mercedes อี คิว และโซน Certified Used Car ที่จัดแสดงรถผู้บริหารใช้แล้ว เพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายของผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ระดับลักชัวรี่คุณภาพดี ได้เลือกชมและเป็นเจ้าของรถยนต์ได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมโซนรองรับลูกค้าที่มีบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มที่คัดสรรเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับโซนส่งมอบรถยนต์ที่ร่วมสร้างความประทับใจในการเป็นครอบครัวเดียวกันกับ เบนซ์ไพรมัส พัทยา ส่วนอาคารด้านหลังเป็นศูนย์บริการมาตรฐานแบบครบวงจร โดยรองรับการบริการซ่อมแซมการบำรุงและการดูแลรักษารถยนต์ Mercedes-Benz ทุกซับแบรนด์และทุกรุ่น ด้วยบริการที่เปี่ยมประสิทธิภาพ และบุคลากรที่มีคุณภาพและความชำนาญ โดยผ่านมาตรฐานการฝึกอบรมหลักสูตรระดับสูงของ Mercedes-Benz พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับรองรับทุกงานบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังที่ครบวงจรและทันสมัยที่สุดในภาคตะวันออก ด้วยเทคโนโลยีการอบพ่นสีใหม่ล่าสุดจากอิตาลี โดยใช้แขนกลอินฟราเรดที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ สะดวกรวดเร็ว และเลือกตำแหน่งการอบการพ่นได้ตามความต้องการ ภายในห้องพ่นอบสีที่มีอุณหภูมิคงที่ พร้อมเลือกผลิตภัณฑ์สีน้ำคุณภาพมาตรฐานระดับนานาชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับงานซ่อมสีและตัวถังเดือนละกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ให้บริการทั้งการซ่อมงานหนักและงานเบา พร้อมรับงานซ่อมจากบริษัทประกันทุกแห่ง ด้วยทีมงานระดับมืออาชีพ ที่มีความรู้และความชำนาญด้านงานสีและตัวถังมากว่า ยี่สิบ ปี อีกทั้งยังผ่านมาตรการการฝึกอบรมจาก Mercedes-Benz ในระดับสูง ทำให้มั่นใจว่าทุกงานซ่อมสีและตัวถังจะได้มาตรฐานและคุณภาพที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอน เบนซ์ไพรมัสพัทยาดำเนินการภายใต้การบริหารงานของ Primus Auto House ตามแนวคิดมา สองพันยี่สิบ ของบริษัทแม่ Mercedes-Benz ประเทศไทย โดยผสมผสานเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยควบคู่กับการบริการที่มีประสิทธิภาพในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อมอบอรรถประโยชน์สูงสุดให้แก่ลูกค้าทุกการบริการ และรองรับความต้องการของลูกค้าแบบ luxury ในทุกมิติ ด้านการดำเนินการก่อสร้างโชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz ของ Benz Primus พัทยา มีทั้งหมด สอง เฟส คือเฟสแรกที่สุขุมวิทนาจอมเทียน ที่ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ในวันนี้ ส่วนเฟสสอง ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทพัทยาใต้ พื้นที่ขนาด สาม ไร่ อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการเบนซ์ไพรมัสพัทยาในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งและการเติบโตอย่างมั่นคง ให้แก่ธุรกิจผู้จำหน่ายรถยนต์ระดับ luxury ทั้งเป็นการตอกย้ำศักยภาพและความมุ่งมั่นในการส่งมอบประสบการณ์ใหม่ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นแนวคิดหลักของ เบนซ์ไพรมัส ที่ช่วยส่งเสริมให้สามารถก้าวสู่การเติบโตและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาเพียงแค่ สาม ปีกว่าๆเท่านั้น อีกทั้งยังสามารถครองใจลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ด้วยการได้รับรางวัล ซี เอส สูงสุดอันดับหนึ่งทั้งประเภทบุคคล องค์กร และรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมประจำปี สองพัน ยี่สิบสอง นอกจากนี้แล้วยังประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจด้านการจำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz โดยได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันด้านการจำหน่ายรถยนต์ Certified Used Car และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองด้านการจำหน่ายรถยนต์ Fleet ประจำปี สองพันยี่สิบสอง และในโอกาสพิเศษนี้ เบนซ์ไพรม์มัสพัทยาได้นำรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด The New จี แอล ซี และ The New A-Class รุ่น เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic มาอวดโฉมเป็นครั้งแรก เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้สัมผัสและเลือกเป็นเจ้าของได้อย่างสะดวกและง่ายดายด้วยข้อเสนอแบบสุดพิเศษ News ยี่สิบสี่ วิราชทิพย์ศรีรายงาน